ทะสถิตอยู่ในใจไทยทั้งชาติ ทะเปลืองปราดแก้ปัญหาพาสุขสันต์ ทะเสริมศาสตร์ศิลป์ขันขานสารสัมพันธ์ ทะบุกบั่นมิขยาด ราชกิจจา ทะเสด็จไปทั่วแดนทุกแคว้นเขต ดุจมาตุเลศลักบุตรสุดห่วงหา อาทรทุกข์สุขของผองประชา เยี่ยมไพร่ฟ้าทุกหมู่เหล่าผองเผ่าไทย สุภมงคลดลดิถีศรีสิงหา12มาบรรจบครบสมัย เฉลิมชนราชินีศรีกรุงไกล ขอเทิดไท้ให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอริยะนาวินธรรม อธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริต และประพฤติมิชอบภาค 2 พร้อมด้วยข้าราชการตุลาการ และข้าราชการศาลยุติธรรม ในสังกัดศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2